สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนนะครับในการถอนเงินบาทนะครับออกจาก App Satangpro กันครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการถอนเงินนะครับจาก App Satangpro นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถดำเนินการได้ทันทีเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับก่อนอื่นก็เข้ามาที่ App Satangpro นี้นะครับเพื่อนๆนะครับกดเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับเอ่อการที่เพื่อนๆจะถอนเงินออกจาก App Satangpro ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องผูกบัญชีธนาคารกับ App Satangpro ก่อนครับวิธีการผูกบัญชีธนาคารครับไม่ยากครับก็มาที่นี่ครับที่ยอดสุทธินะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับ นี่ครับเพื่อนๆดูข้างบนนะครับที่ที่เป็นรูปของบัญชีธนาคารนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆลองกดเข้าไปนะครับนี่นะครับ นี่ครับ เอ่ออย่างบัญชีนี้นะครับมีการผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยเข้ากับเอ่อ App Satangpro แล้วนะครับอย่างนี้ถือว่าสามารถถอนเงินออกจาก App Satangpro ได้ทันทีครับถ้าเพื่อนๆยังไม่มีนะครับเพื่อนๆมากดสร้างบัญชีที่นี่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็หลังจากนั้นให้เพื่อนๆก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับขั้นตอนแรกก็คือการเลือกธนาคารนะครับถ้ากดเลือกธนาคารก็จะมีนะครับรายละเอียดธนาคารต่างๆให้เพื่อนๆได้เลือกได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างไทยพาณิชย์นะครับกสิกรกรุงไทยกรุงศรีธนาไทยทหารไทยธนชาตินะครับกรุงเทพเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ครับธนาคารออมสินก็มีนะครับ นะครับธนาคารออมสินก็มีครับเยอะแยะเลยครับ สมมติเลือกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์อย่างนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่ชื่อชื่อ ชื่อบัญชีลงไปนะครับตัวบัญชีชื่อบัญชีเนี่ยสำคัญนะครับต้องตรงกับบัญชี ของ App Satangpro ที่เพื่อนๆนะครับได้ ได้เปิดเอาไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับต้องตรงกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีครับเพื่อนๆนะครับใส่เลขที่บัญชีเสร็จให้เพื่อนๆมากดอัปโหลดรูปครับ ครับกดอัปโหลดรูปนะครับนะครับ เราจะถ่ายตอนนั้นเลยก็ได้นะครับนี่ครับเลือกถ่ายรูปนะครับหรือว่าเลือกจากอัลบั้มก็คือถ่ายไว้แล้วนะครับ เอามาโหลดใส่ก็ได้เช่นกันครับได้สองทางครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อดำเนินการใส่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็กดเพิ่มบัญชีธนาคารครับแค่นี้เองครับเพื่อนๆครับก็หลังจากนั้นก็รอที่ทางแอดมินของ satangpro นะครับฝ่าย ฝ่ายตรวจสอบของเขานะครับดำเนินการตรวจสอบพอเรียบร้อยแล้วก็เขาก็อนุมัติให้นะครับปกติไม่เกินวันหนึ่งสองวันเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ไวมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างบัญชีนี้ก็ครับเอ่อบัญชีนี้คือมีมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วใช่ไหมครับก็สามารถถอนเงินออกจากบัญชีได้เลยครับทีนี้เราก็มาดูนะครับตอนนี้นะครับบัญชีนี้มีคริปโตเคอเรนซีคืออย่างนี้นะครับแต่ว่าเงินสดนะครับลองไปกดดูที่เงินสดนะครับ นี่คือยังไม่มีนะครับน้อยมากนะครับขั้นต่ำที่ที่สิบเก้าบาทนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมเริ่มต้นสิบแปดบาทนะครับนี่ครับงั้นเรามาขายเหรียญ เหรียญ เหรียญพวกนี้กันนะครับตอนนี้ที่พอมีอยู่หน่อยหนึ่งก็คือเหรียญ Stellar นะครับเพื่อนๆก็ให้ไปที่ นี่ครับ นี่ครับไปที่ เอ่อ นี่ครับเมนูนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตลาดนะครับนะครับแล้วเลือกเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับนี่นะครับเข้าไปที่เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ครับนี่นะครับ เหรียญนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆกด กดเมนูขายนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ การขายก็มีได้สองแบบนะครับคือเราตั้งราคาขายนะครับนี่นะครับ ตั้งราคาขายก็นะครับ เราก็ใส่ราคาที่เราต้องการจะขาย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าสี่ จนถึง หกจุดศูนย์สี่ นะครับงั้นผมตั้งราคาขายอยู่ที่สัก เอ่อนะครับ หกจุดศูนย์สี่ นะครับ คือราคาขายต่ำสุดนะครับ ตอนนี้งั้นผมตั้งราคาขายอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ ก็ได้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองใส่ราคาดูครับเนี่ยนะครับ นี่ครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ ครับ ครับจำนวนนะจำนวนก็ เนี่ยฮะจำนวนอยู่ที่นี่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจกดนะครับ ต้องการขายหมดก็กดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับตรงนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็กดขายครับนี่ครับ ปิ้งนะครับ สร้างคำสั่งซื้อขายเสร็จนะครับ ตอนนี้ที่เราขายเนี่ยราคาตรงนี้ครับหกบาทนะครับ เป็นราคาของเราเลยคนเดียวครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเนี่ยรายการที่เราตั้งขายไว้ก็ปรากฏมาให้เห็นแล้วนะครับ หกศูนย์ หกจุดศูนย์ศูนย์ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีคนซื้อนะครับเนี่ยเป็นออเดอร์ตัวนี้มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่มีคนที่คิดจะซื้อของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้ารอถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่รีบนะครับ ก็เราตั้งราคาขายไว้ดีกว่านะครับ เพื่อนๆ ดีกว่าเราจะมาขายให้คนที่ตั้งราคาจะซื้อไว้นะครับ เพราะอาจจะได้ราคาที่ดีกว่าหน่อยนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ เป็นราคา ขายที่ต่ำที่สุดของตอนนี้แล้วครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาไม่รีบนะครับ ก็จะทำให้ได้ราคาที่ดีขึ้นมาสักหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆรีบเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยกเลิกออเดอร์นี้ไปนะครับ แล้วก็ขายให้กับคนคนที่ตั้งราคาซื้อไว้เลยก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่ครับ ครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆรีบนะครับ เดี๋ยวผมทำแบบรีบๆให้ก็คือผมลบออเดอร์นี้ครับ ก็กดที่ถังขยะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ปิ้งครับ กดลบถังขยะนี่ครับ รายการที่ผมตั้งออเดอร์ไว้ตอนนี้เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมอยากขายที่ราคาที่คนมีคนเขาตั้งออเดอร์ซื้อไว้นะครับ ก็กด กดราคานี้เลยครับเพื่อนๆ ราคามันจะเด้งไปที่นี่เลยนะครับ เพื่อนสังเกตดูนะครับ พอกดปั๊บนะครับ นี่ครับ ราคาเด้งมาแล้วนะครับจำนวนที่ต้องการขายนะครับ ตอนนี้เขาต้องการซื้อทั้งหมด นี่ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาทนะครับ เออหนึ่งพันแปดร้อยกว่าเหรียญนะครับ แต่เรามีแค่ร้อยสิบเจ็ดเหรียญนี่คือพอพอเหลือเฟือนะครับ เพราะเขาต้องการซื้อเป็นจำนวนเยอะนะครับ เราก็กดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่ครับยอดเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ราคาจำนวนเหรียญที่จะขายนะครับ ยอดสุทธิที่จะได้ก็คือนี่นะครับ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกสี่ บาทครับ ครับหลังหลังจากนั้นก็กดออเดอร์ขายได้เลยครับ ครับ สร้างการสั่งซื้อขายแล้วเสร็จครับยอดของเหรียญของ Ripple ของเราหายไปแล้วนะครับ แล้วเงินของเราก็ไปดูที่นี่ครับเมนูซื้อครับเพื่อนๆนะครับเมนูซื้อปั๊บ เงินของเราก็โชว์ขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่นั่นเองครับเพื่อนๆก็จะได้เป็นเงินสดแล้วครับเพื่อนๆทีนี้พอมีเงินสดเราก็สามารถที่จะถอนเงินออกมาได้นะครับเพื่อนๆก็ไปที่หน้าหลักครับเพื่อนๆนี่นะครับหน้าหลักนะครับ นี่ครับแล้วก็ไปกดถอนนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไอ้ตรงนี้เป็นเหรียญดิจิตอลนะครับถอนเงินบาทคือเมนูนี้นะครับกดเข้าไปเมนูนี้เลยครับ นี่นะครับกดถอนทันทีนะครับถอนทันทีนี่นะครับ อ่านี่ครับพอเข้ามาเมนูนี้ก็ก็จะให้เลือกบัญชีธนาคารนะครับเราก็กดเลือก เนี่ยกรุงไทยนะครับเพื่อนๆยอดที่ใช้ได้คือเท่านี้นะครับจำนวนนะครับ นะครับจำนวนเราเราก็ใส่ยอดนี้ไปก็ได้ครับ ทั้งหมดเลยก็ได้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใส่ไปนะครับหกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับนี่หกเก้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะโดนค่าธรรมเนียมไปสิบแปดบาทนะครับเพื่อนๆจะได้ยอดเป็นหกร้อยเจ็ดสิบเก้าครับเพื่อนๆนี่นะครับและสุดท้ายก็คือใส่นี่ครับ ครับก็คือใส่เอ่อ two factor ครับนี่นะครับ ใส่ใส่เลข two factor ลงไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับก็เพื่อนๆก็ต้องไปดูนะครับหน้าจอ two factor แล้วเพื่อใส่ตัวเลขเข้ามาครับนะของ Satangpro นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วกดถอนครับเพื่อนๆ รายการถอนเงินบาทสำเร็จนะครับ ยืนยันการถอนเหมือนเดิมนะครับเราต้องไปยืนยันการถอนที่ อ๋อที่อีเมลอีกรอบเหมือนเดิมกันเลยครับเมื่อเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้ครับที่มีการเหรียญเอ่อมีการถอนเหรียญดิจิตอลนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ต้องไปยืนยันการถอนที่อีเมลครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ที่อีเมลนะครับเพื่อนๆมี มีมาแล้วนะครับนี่ครับข้อมูลมาจาก Satangpro นะครับอีเมลนะครับ เมลมีเมลมาจาก Satangpro แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เป็นเมลให้ยืนยันการถอนนะครับเอ่อเอ่อบางโทรศัพท์มือถือบางรุ่นนะครับก็จะมีเป็นปุ่มขึ้นมาเลยนะครับให้เรากดถอนได้เลยนะครับแต่สำหรับบางรุ่นนะครับไม่มีปุ่มขึ้นมานะให้เราคัดลอกเนี่ยครับที่อยู่ ลิงก์สำหรับยืนยันการถอนนี้ไปเปิดที่เอ่อ Google Chrome ครับเราก็คัดลอกตัวนี้นะครับไป วางที่ Google Chrome นะแล้วก็กด กดไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับผมกดคัดลอกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากผมมาที่ Google Chrome นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมก็กดวางนะครับเพื่อนๆนี่ครับกดวางนะครับแล้วกดไปนะครับเพื่อนกดไปตรงนี้นะครับปุ่มไปนะครับนี่นะครับ กดไปปุ๊บ ก็เขาจะให้เรานะครับ login เข้าระบบ นะครับยืนยันการถอนเงินบาทสำเร็จแล้วนะครับนี่ครับบางครั้งก่อนหน้านี้นะผมมีการ login เข้าระบบของสตัง satangpro ผ่าน Google Chrome มาทีนึงแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ดำเนินการ login เข้าระบบของ Satangpro นะครับผ่าน Google Chrome มาก่อนอ่านเพื่อนๆอาจจะต้องใส่เลขอีเมล password นะครับอีเมล password นะครับใส่เลข two factor เข้าไปครับสำหรับอย่างนี้เมื่อก่อนหน้านี้ผมได้ดำเนินการ login เข้า satangpro ผ่าน Google Chrome มาก่อนนะครับก็เลยการยืนยันการถอนก็คือสำเร็จทันทีครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับตอนนี้เป็น Google เป็นอ่านะ App Satangpro ผ่าน Google Chrome นะครับเพื่อนๆนี่นะครับตอนนี้ยอดเงินเหลือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด บาทแล้วนะครับนะครับพอพอได้ถอนไปหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วครับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆกลับมาที่แอปของ Satangpro นะครับระบบ Android ก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ยอดคงเหลือเรามาดูยอดสุทธิกันครับนี่ที่นี่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเงินสดนะครับตอนนี้มีเท่านี้ครับเพื่อนๆแล้วก็มาดูรายละเอียดการทำธุรกรรมกันครับนี่นะครับกดที่นั่นที่รูปนาฬิกาตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่การฝากส่วนการถอนนะครับแล้วกดเป็นเงินบาทนะถอนนะครับนี่ครับล่าสุดนะครับหกร้อยเก้าสิบ หกร้อย เจ็ดสิบเก้าบาทครับเพื่อนๆกดเข้าไปดูได้ครับนี่ครับข้อมูลนะครับวันที่นะครับสำเร็จนะครับ เข้าไปที่ธนาคารหมายเลขนี้นะครับหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับก็เป็นการถอนเงินบาทนะครับเข้ากระเป๋าครับเข้ากระเป๋าบัญชีธนาคารของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆถ้าไม่เข้าใจก็ลองกรอดูอีกรอบดูก็ได้นะครับเพื่อนๆ